สวัสดีตอนเช้าเช้าครับ ทุกคน วันนี้ลุงหนวดจะมาตัดเอาดอกลิลลี่นะครับลิลลี่สีขาว ที่เห็นในคลิปนี้แหละ จะตัดไปฝากเพื่อนครับ ฝากเพื่อนที่โรงเรียน วันนี้เป็นวันสุดท้ายของลุงแล้วที่ทำงานครับจะออกงานแล้ววันนี้วันสุดท้าย จะเกษียณแล้ว ก็เลยถือโอกาสตัดเอาลิลลี่ไปฝากเพื่อนให้เพื่อนทำงานด้วยกันแหละ เพื่อนเป็น ทำอาหารที่โรงเรียนครับ ไปฝากแกสั่งแกไว้ว่าจะไปให้ ไปมาตัดด้วยกันครับตอนนี้กำลังบานเต็มที่เลย ถ้าไม่ตัด ไม่เกิน 3-4 วันครับเจออากาศร้อนๆเขาก็ เหี่ยวไป ต้องตัดไปให้เพื่อนดีกว่าเนาะดีกว่าปล่อยให้ทิ้งให้เหี่ยวไป ล้ม ระเนระนาดไปหมดเลยไม่มีเวลามาดูแลเขาเลยครับ ไม่มีเวลาตัดเลยครับยุ่งไปหมดเลยทำงานอย่างเดียว นี่ฝั่งนี้ก็มี ฝั่งนี้มีต้น 2-3 ต้นอยู่นะฮะ สีขาวอย่างเดียวตอนนี้สี ส้มสีแดงสีเหลือง ตอนนี้ยังไม่บานครับไม่บานและอยู่ที่ไร่ด้วยย้ายไปปลูกที่ไร่กับหมดแล้ว เอาไว้แต่สีขาวตอนนี้ แค่3กิ่งนะได้3กิ่งแล้วนี้ ดอกดกเต็มกิ่งเลย ต้องมาตัดแต่เช้าครับถ้าไม่เช้าแล้วจะได้ไม่สด ต้องใส่ลังเอา ใส่ลัง หาอะไรใส่ไม่ได้เลยครับ ต้องขึ้นรถเอา เพราะว่าดอกเขา กลัวดอกเขาจะไปเสีย ดอกแค่ถูกอะไรนิดหน่อย นิดหน่อยไม่ได้นะ ชำรุดพังหมดเลยดอก ได้เท่านี้ก็เยอะแล้วเนาะ ใส่กันเลย ตามร้านค้าแพงเนี่ย ขายเท่านี้เนาะ ร้านค้าแพงไม่รู้ว่านะ ให้เพื่อนฟรีครับ ให้เพื่อนฟรีเลย บอกเลยละ ไป ลุงจะรีบไปทำงานครับ วันนี้รีบไปทำงาน วันนี้วันสุดท้ายด้วย วันสุดท้าย <laughs> จะรีบไปทำงานแล้วก็ไปทำแต่เช้าแล้วก็กลับบ้าน บ่าย ตอนบ่ายๆกลับบ้าน วันนี้วันสุดท้ายแล้ว จะได้ไปลาลาสั่งลาพวกครูพวกอะไร ตอนนี้เจ้าลุงก็จะเกษียณแล้วครับ จะเกษียณแล้วจะไปอยู่ที่ไร่ ทำงานถาวร ทำไร่ทำสวนที่ไร่ ทีนี้ ไป ทีนี้ก่อนเนาะ ลุงก็รีบเก็บถ่ายทำนี่ก่อนเนาะ รีบไปทำงานแต่เช้าๆครับ ไป เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ